สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พบพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้อง เป็นประจำเหมือนเดิม เข้าช่องคนเฒ่าเล่าเรื่อง มื้อนี้กะชมบรรยากาศพี่น้อง คุยเรื่องเลี้ยงไก่ด้วยสมุนไพร ให้มันแข็งแรงสมบูรณ์แหมพี่น้อง แนะนำน้องๆ นุ่งมือใหม่ มือเก่าฟังแล้วก็ผ่านไปเด้อ เข้าเรื่องเลยพี่น้อง เว้าหลายมันสิโดน ก็คือเฮาได้ไก่มาตัวหนึ่งพี่น้อง ว่าคัก ว่าเถาะ ว่าคัดพันธุ์แหมพี่น้อง คัดพันธุ์ ขั้นแรกเลย ขั้นแรกเฮาก็จับมาครอบซุ่ม เข้าน้ำกาดแดดมันจัก 7 มื้อพี่น้อง จัก 7 มื้อ เลี้ยงสมุนไพร บอระเพ็ด ตัดส่ำข้อมือนี่ ผึ่งแดด จักแดดหนึ่ง ตากแดดไว้ ล้างน้ำแล้วก็ตากแดด มาใส่ตู้เย็นไว้ สอง กระชาย คือกระชายนี่อย่าให้ขาดเด้อพี่น้อง กระชายสดนะ หั่นเป็นส่ำข้อมือคือกันล่ะ ป้อนมัน บักเขือเทศ บักแตง ผักก็ว่าไป ผักตำนิลก็ได้พี่น้อง แล้วแต่ ไก่ใหม่ๆ อย่าฟ้าวไปเลี้ยงมัน ตีหมื่นตี ผมก็เลี้ยงแต่สมุนไพรแหละพี่น้อง เลี้ยงให้มันสมบูรณ์ข้างในแหม ให้มันแดงออกมาแหม เฮาค่อยไปใส่ยาโดปตอนเฮาไล่แข็งเอา บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้อง ก็ใส่ยาลูกกลอนแหม ยาลูกกลอน ขี้ให้ดีเด้อ ให้เครดิตลุงเปลี่ยนแหม ยาลาวดี ปุกละ 100 นะ ปุกละ 50 บาทนี่แหละ แค่นี้พี่น้อง บ่ได้หลายเด้ แนะนำน้องๆ หนูใหม่ ป้อนสู่เช้า ไก่เฮาปั้นไปแรกๆ ปั้นเดือนหนึ่งพู้นเด้พี่น้อง เดือนหนึ่งพู้นเด้ ไก่ใหม่ๆ เนี่ย เดือนที่ 2 พู้นเด้ ค่อยได้ไล่แข็ง ให้มันสมบูรณ์ ผลสิแดงมันเองดอกไก่น่ะ แดงสมุนไพรนี่แดงดี สมบูรณ์ เฮาขยันออกกำลังกายเอา น่ะ ขยันออกกำลังกายทุกเช้าแหมพี่น้อง โดดหลุมบินกองแหน่ก็ว่าไป 14 มื้อเฮาปั๊มเทื่อหนึ่งน่ะพี่น้อง เทื่อละยก ทีแรกก็ยกหนึ่งก่อน ก็เลี้ยงไป 14 มื้ออีกอะ สองยกจั่งซี้ คันมันได้ แล้วก็ลงนวม ปั้นไปจั่งซี้อยู่เป็นเดือนพุ้น 2 เดือนพี่น้อง 2 เดือน อย่าฟ้าวไปใจฮ้อนมัน ปั้นไก่หนุ่มน่ะ คันใจฮ้อนมันไปบ่ถึงดวงดาว อย่าใจฮ้อน อย่าว่าไก่เจ้าของคัก ไปแล้วกำลังบ่ได้ แพ้กลับมาคือเก่า นั่นล่ะ ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง เลี้ยงไก่ก็มีส่ำนี้ ปั่นไป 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 กำลังมันได้ พู้นแหละ เดือนที่ 2 2 เดือนกว่า เดือนที่ 3 พู้นเด้พี่น้อง ค่อยได้ออก ไก่หนุ่มๆ น่ะ คันเฮารีบร้อนมันเสียไก่หมด ได้ต้ม ป่วย ซ้อมดูเลยก็ป่วยเด้ 14 มื้อเทื่อหนึ่ง แรกๆ ก็ยกหนึ่งก่อน เดือนแรกอะเทื่อละยกก่อน เดือนที่ 2 ก็ค่อยสองยก ขึ้นมาเรื่อยๆ พี่น้อง เดือนที่ 2 ก่อนสิออกก็ค่อยสามยก แล้วก็ไปไล่แข็ง ขยันออกกำลังกายเอาพี่น้อง ขยันออกกำลังกาย สมุนไพร แค่นี้เด้พี่น้อง แนะนำน้องๆ นุ่ง มือใหม่ มือเก่าฟังแล้วก็ผ่านไปเด้อพี่น้อง เอา ซ้ำนี่แหละครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ